เขายก มาดูการยกตู้ลำโพงนะครับ จะดูพอไปหมด <laughs> ทันสมัยมาก <laughs> ตาทองเลย งั้นขี้เกียจถือครับ
ลงไปไหน
เดี๋ยวจะเอาไปลงคลิปเรียวแล้วกัน
เออไม่ชั่วโมงเราทำเลยให้มันเสร็จเลยแหละ
ดูว่าเขาจะทำยังไงนะครับดู ก็ทำยังไงนะครับ ได้ทีละสามตู้นะครับ
ผมโสดครับผมโสด
ครับนี่ก็ <laughs> สด ติดต่อได้นะครับ เอาชโมไว้ในบ้านดาม
ผมชื่อโอ๊ตครับ
อาชื่อโอ๊ตนันทวันนะครับเดี๋ยวก็ติดต่อได้นะสนใจ
สาวๆเรียกพี่โอ๊ต
นี่สาวๆเรียกพี่โอ๊ต
ส่วนคนแก่แม่ไม้เรียกหมอมโอ๊ตหมอมโอ๊ต
นี่
ถ้าเด็กน้อยเอาเอา
โอ๊ตนันทวันวัด นี่ เชื่อมูลใจเองไง เอากันนาท่านไอ้มาเขาเราไม่